ขอให้เต็มปากว่าเมืองไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของ wellness โลกอย่างแท้จริงนะครับ องค์กรและหน่วยงานทุกท่านก็จะได้รับฟังการบรรยายหัวข้อวิธีการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับนะครับ ท่านจะได้รับฟังการชี้แจง
เข้าร่วมรับฟังและแนะนำโครงการ องค์กรจะลดอ่อนโครงการด้านสุขสภาพมีส่วนช่วยให้พนักงานมีความ
องค์กรเพราะเราต้องการทำองค์กร wellness องค์กร wellness สร้างชาติเนี่ยเป็นองค์กรที่คนในองค์
ครับ สวัสดีนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่งานปฐมนิเทศองค์การเว
สุขสภาพอย่างเป็นองค์รวมครบทุกองค์กรด้านการสร้างสุขสภาพให้แก่สุขสภาพที่ดีได้สร้างขึ้นกับหน่วยงานระดับนานาชาติ International Society of องค์กรลงทุนด้านสุขภาพหนึ่งดอลลาร์
ปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านเดชา พฤกษ์พัฒนาคมศิษย์เก่านักศึกษาสถาบันการสร้างชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันศักดิ์สุขเลิศประธานอำนวยผู้แทนองค์กรที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาสุขสภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมพรศักดิ์เตชะสมบูรณากิจได้รับเกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานปฐมนิเทศองค์กรโครงการการพัฒนาสุขสภาพขององค์กรเพื่อการสร้างชาติ Wellness
ในฐานะผู้แทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านวรรณรัตน์ สุดศรีสัน รองปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ รองอธิบดีกรมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง รุ่นที่หนึ่ง ขอเป็นตัวแทนของ สถาบันการสร้างชาติ หลักสูตรผู้นำการประกอบการเวลเนสโครงการพัฒนาสุขภาพ ขององค์กรทุกมิติ
หากคนเราให้ความสำคัญและเริ่มลงมือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดการพัฒนาศาสตร์แห่ง wellness และการสร้าง คุณภาพชีวิตให้ตัวบุคคลทุกคนขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานและองค์กรธุรกิจ ด้วยผลตอบรับที่ดีเกินคาดหลังจากเปิดรับลงทะเบียนไปไม่นาน ถือเป็นการกระตุ้นให้ทีมคณะทำงานและวิหารเดียวกันองค์กรยังต้องใช้คนในการขับเคลื่อนงานเพื่อความสำเร็จทรัพยากรบุคคลจึงเป็นหัวใจสำคัญต่อการฟื้นตัว
ท่านอำนวย บุญเสอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายกสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาสถาบันการสร้างชาติ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันศักดิ์สุขเลิศ ท่านประธานอำนวยการหลักสูตรนสชเวลเนส กระทรวงแรงงานและผู้แทนองค์กรที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาสุขภาพแรงงานวันนี้ซึ่งท่านกำลังเดินทางกลับจากการไปราชการที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับได้มอบหมายให้ผม มาทำหน้าที่แทนนะครับ ที่วางแผนจะพัฒนาแรงงานในองค์กรให้มีสุขภาพดีทั้งกายใจและจิต ค่อนข้างสอดคล้องและเป็นไปทิศทางเดียวกับองค์กร และองค์กรจะประสบความสำเร็จในการ ดำเนินกิจกรรมอย่างมากขึ้นผมเลยขอเอาใจช่วยนะครับและขออวยพรให้คณะนักศึกษาขอบคุณสถาบันการสร้างชาติอีกครั้งที่ได้ริเริ่มโครงการนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อแรงงานและองค์กรและประเทศชาติขึ้นมา ครับวันนี้ทางสถาบันสร้างชาตินะครับได้นำนักศึกษาโครงการ Wellness ซี เอ็น บี นะครับหรือ Corporate National Business นะครับได้มาร่วมงานกับทางกระทรวงแรงงานในเรื่องการปฐมนิเทศและฝึกอบรมนักศึกษานะครับ ในเรื่องที่จะเอาในเรื่องของ Wellness มาใช้ในการปฏิบัติงานซึ่งผมคิดว่า ในส่วนโครงการนี้เองเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อ บุคลากรขององค์กรนะครับเพราะว่าการที่บุคลากรเนี่ยมีสุขภาวะที่ดี นะครับก็จะทำให้มีสติปัญญามีกำลังกายกำลังใจในการที่จะทุ่มเททำงานให้กับองค์กรให้มีประสิทธิภาพซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของการเพิ่ม productivity ขณะเดียวกันองค์กรก็ย่อมได้รับประโยชน์เมื่อบุคลากรในองค์กรเนี่ยมีความพร้อมมีความสมบูรณ์มีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยก็ทำงานอย่างเต็มที่องค์กรก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนอกจาก ในส่วนของภาคประชาชนหรือภาคเอกชนเนี่ยที่ดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของภาคราชการกระทรวงแรงงานเองก็ ยินดีที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็มีความร่วมมือกันนะครับเพราะว่า ในส่วนของข้าราชการเองเนี่ยการที่ข้าราชการเราเองมีสุขภาพพลานามัยที่ดี สุขภาวะที่ดีเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับทำให้คุณภาพชีวิตของข้าราชการเราดีขึ้น แล้วก็ทำให้การปฏิบัติงานของหน่วยราชการเราเองสามารถที่จะสนองตอบต่อปัญหาและความต้องการของประชาชนได้นะครับดังนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าทั้งตัว องค์กรเองทั้งตัวบุคลากรเองก็จะมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพและสำคัญก็คือสุดท้ายเนี่ย ทางนักศึกษาเองแล้วก็ทางสถาบันสร้างชาติเองเนี่ยก็ต้องการที่จะพัฒนาให้ ประเทศไทยนะครับเป็น wellness ที่สำคัญของโลกนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความคาดหวังของทางโครงการที่เราจะร่วมมือกันในการพัฒนาร่วมกันต่อไปในอนาคตครับคิดว่าวันนี้เองเนี่ยการพัฒนาในบ้านเมืองเราเองเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดมลภาวะมากมายนะครับโดยเฉพาะวันนี้ พวกเราเองเนี่ยอยู่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ โรคออฟฟิศซินโดรมนะครับก็เป็นปัญหาต่อสุขภาพของพวกเราเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่พวกเราหมดแต่ทำงานแล้วลืมใส่ใจหรือดูแลสุขภาพเนี่ยก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมกันสร้างสุขภาวะของตัวเองนะครับให้มีสุขภาวะสุขภาพพลานามัยที่ดีซึ่งก็จะนอกจากเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรและต่อสังคมและต่อประเทศชาติต่อไปด้วยครับ
ผมเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับประธานสถาบันการสร้างชาติ ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งหลักสูตรต่างๆรวมทั้งหลักสูตร Wellness เพื่อการสร้างชาติด้วยนะครับวันนี้คณะนักศึกษาในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมาร่วมกับเป็นเจ้าภาพกับกระทรวงแรงงานโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมอบผู้แทนคือท่านปลัดกระทรวงมาเป็นเจ้าภาพร่วมในการทำหน้าที่ปฐมนิเทศวันนี้เรามีองค์กรหนึ่งร้อยยี่สิบองค์กรที่เข้าร่วมเป็นภาคี Wellness ซี เอ็น บี หรือ องค์กรเพื่อสุขภาพที่ดีของของพนักงานนะครับเป็นองค์กรสร้างชาติที่พนักงานมีสุขสภาพที่ดีเป้าหมายจริงๆก็คือเราอยากเห็นประเทศไทยเป็นเมืองหลวง Wellness โลก เพื่อคนทั้งโลกนั้นจะได้อานิสงส์ที่ดีและเป็นเครื่องมือจะสร้างชาติ เครื่องมือสร้างชาติทำให้เศรษฐกิจไทยพ้นรายได้ปานกลางไปรายได้สูงคนจนไม่ค่อยไม่ค่อยจนและก็เหลื่อมล้ำน้อยสังคมดีงาม เราใช้ wellness ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกที่พวกเราจุดประกายเนี่ยนะครับร่วมกับองค์กรนานาชาติที่เราเองมีส่วนเป็นแกนนำก่อตั้งเรียกว่า International Society of Wellness คือประชาคม นานาชาติเพื่อสุขสภาพ มีผู้แทนจากทุกทวีปมาร่วมกับเรา เราองค์ความรู้ระดับโลกเข้ามา เพราะเทรนด์ wellness เนี่ยเป็นเทรนด์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกวันนี้แล้วโดยเฉพาะยิ่งยุคโควิดยิ่งชัดเข้าไปอีกแต่พวกเราทั้งหลายก็เอาเรื่องนี้มาจุดประกายให้ประเทศไทยเป็นต้นแบบเพราะถ้าจะเป็นเมืองหลวง wellness โลกแล้วคนในชาติเราอายุไขสั้นนิดเดียวสุขภาพไม่ดีเจ็บปวดออดๆแอดแอดตลอดมันก็ไม่ใช่ wellness ดังนั้นองค์กร wellness ของเราจึงเป็นองค์กรที่เราอยากเห็นคนไทยสุขภาพดีแล้วก็ชีวิตยืนยาว เพราะองค์กรก็จะได้ประโยชน์ครับเพราะว่าพนักงานก็จะมีผลผลิตเยอะจะไม่ค่อยขาดงานใช่ไหมครับมีสุขภาพดีไม่ลากิจลาป่วยเยอะองค์กรก็มีผลิตผลดีองค์กรก็จะเจริญรุ่งเรืองประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองเพราะประเทศไทยของเราก็จะเป็นประเทศที่คนต่อทั้งโลกจะวิ่งเข้ามาประเทศไทยเพื่อใช้บริการ wellness และหรือสุขหรือผมบัญญัติศัพท์ว่าสุขสภาพ ตรงนี้จะทำให้ประเทศไทยเรา มีทางออกที่เราจนมุมอยู่วันนี้ไม่ว่ามิติเศรษฐกิจสังคมที่มีอยู่ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับว่าองค์กร Wellness หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์การแรกองค์กรแรกเนี่ยจะกลายเป็นเครือข่ายที่มีทรงพลัง ที่จะเป็นต้นแบบที่ดีแล้วจะพาองค์กรอื่นให้เรียนแบบได้เข้าร่วมสถาบันการสร้างชาติได้ครับเรามีหลักสูตรใหญ่เรียกว่า Wellness ซี เอ็น บี Wellness สร้างชาติเนี่ยนะครับ ซึ่งเราเกิดขึ้นรับคนจำกัดมากที่มาช่วยกันจะได้ความคิดความอ่านได้สี่อย่างครับหนึ่งได้ความรู้เรื่องการสร้างชาติสองได้ความรู้เรื่องสุขสภาพสามได้ความรู้เรื่องการประกอบการสี่ได้ความรู้การเป็นผู้นำผู้บริหาร สี่ตัวนี้จะเคลื่อนองค์กรประเทศไทยให้เป็นองค์กร wellness ที่แท้จริงเราก็มาจัดปฐมนิเทศวันนี้นะครับเราได้ทำการปฐมนิเทศไป Open House ไปก่อนหน้านี้วันนี้ปฐมนิเทศแล้วก็จะดำเนินการไปเรื่อยตลอดหนึ่งปีมีมีคณะบุคคลนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เราเรียกว่านักวิเคราะห์และและให้คำปรึกษาเป็นอาสาสมัครนะครับบปสไปช่วยแนะนำองค์กรด้วยไปช่วยให้กำลังใจไปช่วยชี้ทางเรามีดัชนีชี้วัดต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นดัชนีรวมและก็ตัวบ่งชี้ทั้งหลายที่ทำไว้อย่างดีทางวิชาการตีพิมพ์ในวารสาร Wellness นะครับแล้วเราก็จะมาจัด rating ranking จัดลำดับและอันดับขององค์กรต่างๆในประเทศไทยว่าอันไหนเป็นห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหนึ่งดาวอย่างนี้เป็นต้นและมีในแต่ละดาวนั้นมีใครเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อประเทศไทยจะได้ทะยานขึ้นไปเป็นต้นแบบครับฉะนั้นองค์กร Wellness ในประเทศไทยจึงเป็นองค์กรซึ่งมีความสำคัญและเป็นที่แรกในโลกขอย้ำนะครับ นี่เป็นนวัตกรรมของประเทศไทยของคนไทย ซึ่งเป็นแห่งแรกในโลกที่คิดคอนเซปต์ ดับเบิลยู ซี เอ็น บี หรือองค์กรสร้างชาติที่เป็น Wellness ซึ่งผมเชื่อว่าอีกหลายประเทศก็จะเดินตามเราไปในที่สุดเพราะโลกกำลังไปทิศทาง Wellness ในยุคที่ผ่านมาครับ การสมัครเข้ามาเป็นได้สองส่วนหนึ่งเป็นภาคีองค์กร Wellness สร้างชาติเนี่ยก็สมัครเข้ามาตามตัววิ่งอยู่ใต้ใต้จอเนี่ยนะครับซึ่งจะนิ่งไว้ให้ท่านจดทันมี คิว อาร์ code มีอะไรท่านก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็มี คิว อาร์ code เราได้ อีกเท่าอีกอีกอันหนึ่งคือเข้าร่วมหลักสูตรอบรม Wellness สร้างชาติซึ่งก็จะมีรุ่นที่สอง สาม สี่อะไรอย่างนี้เราก็ทำไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับท่านอยากได้ความรู้ก็เรียนห้าเดือน เป็นความรู้ที่กระชับแม่นโดนเอาไปใช้ประโยชน์ได้เรียนสัปดาห์ละวันห้าเดือนท่านสามารถสมัครเข้ามาได้ครับวันนี้ท่านเห็นท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานก็อยากจะเข้ามาร่วมในรุ่นในรุ่นหน้ารุ่นปัจจุบันก็มีท่านอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเป็นนักศึกษา wellness อยู่แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ wellness ไม่ว่าจะเป็นกิจการธุรกิจรัฐกิจประชากิจมาร่วมกันหมดครับท่านสมัครได้ตามตัวอักษรที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้และ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏสองส่วนนะครับภาคีองค์กร wellness นั่นอันหนึ่ง เข้าหลักสูตร wellness สร้างชาติอีกอันหนึ่งมีสองส่วนครับ
ขออนุญาตกล่าวถึงโครงการที่มีชื่อว่า Wellness Corporation for Nation Building ว่าโครงการนี้มันคือโครงการอะไรครับ โดยปกติครับหลักสูตรผู้นำผู้ประกอบการ Wellness เพื่อการสร้างชาติเป็นหลักสูตรหนึ่งของสถาบันการสร้างชาติ ด้วยความมุ่งหวังที่จะทำให้ประเทศของเรามีความเจริญเป็นอารยะทัดเทียมนานาชาติ และสิ่งที่เรามองหรือว่ามองไปข้างหน้าว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นจุดเด่นประเทศไทยก็คือ Wellness ประเทศไทยกำลังจะเป็นนะครับสถานที่ที่คนจะมาอยู่หรือ Wellness Destination เรามีสปามากมายเรามีการดูแลทางการแพทย์อย่างดีเรามีองค์กรที่ทำงานทางด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพรีสอร์ทอะไรต่างๆมากมายแต่เรามองว่าถ้าเราไม่เอาองค์กรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องพวกนี้ครับมารวมกันแล้วทำให้เป็นทีมประเทศไทยซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งรัฐกิจประชากิจนะครับและธุรกิจแล้วเนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อที่ทำให้เกิดอันนั้นได้ คอนเซปต์ของเราก็เลยมีว่าถ้าเราลองทำโครงการอะไรสักโครงการหนึ่งให้เกิดการประจักษ์ขึ้น โครงการนำร่องแบบนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้โครงการอื่นๆตามมา โครงการ Wellness ที่อยู่ในระดับองค์กรจึงเกิดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันการสร้างชาติกับนักศึกษาสถาบันการสร้างชาติรุ่นที่หนึ่ง ถามว่าเราจะทำอะไรครับเราจะเข้าไปในองค์กรที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา เราจะ วิเคราะห์ว่าปัญหาในองค์กรที่ทำให้บุคลากรครับเราถือว่าคนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จไม่ว่าระดับใด คือบุคลากรคือคนทรัพยากรมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราก็อยากจะทำให้ทรัพยากรมนุษย์นั้นมีสุขภาพดีทางกาย มีความ active มีความกระฉับกระเฉงที่จะมีความหวังจะไปทำงาน และมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมจะร่วมมือกันในสังคมด้วยกันพูดง่ายๆคือร่างกายจิตใจและก็สังคมก็จะหลอมรวมกันในอันนี้นะครับนั่นเขาเรียกว่าพูดถึงหลักการแล้วรายละเอียดไปอย่างไรล่ะเราก็จะเริ่มต้นโดยมีวิธีการแนะนำว่าทำอย่างไรร่างกายจึงจะแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคที่ไม่จำเป็นซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็รู้แล้วปัญหาใหญ่ประเทศไทยก็คือปัญหาของโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อหรือ เอ็น ซี ดี โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงเล่นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันอัมพฤกษ์อัมพาตอ้วนอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง และเมื่อร่างกายไม่สมบูรณ์ จิตใจก็เครียดง่ายจิตใจก็ทนความกดดันไม่ค่อยจะได้ผลที่ตามมาก็จะไปลงตอนเวลาทำงานเพราะมนุษย์นั้นไปอยู่ทำงานค่อนข้างเยอะ ขณะเดียวกัน ถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแรงจิตใจไม่มั่นคง ก็จะมีเรื่องที่ทำงานกลับมาที่บ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้จึงขึ้นมาเพื่อที่จะหลอมรวมพวกนี้ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานและในที่สุดผลงานครับ ผลที่ผลิตออกมาก็จะได้ ผลิตผลที่ดีเพราะเมื่อ แรงงานมนุษย์ดี มีการจิตใจที่จะทำงานร่วมกันผลผลิตต้องออกมาดีอยู่แล้วครับอันนั้นตรงไปตรงมานี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำครับในโครงการนี้ครับซึ่งหวังว่าจะเป็นโครงการนำร่องและเป็นโครงการที่ต่อเนื่องของสถาบันการสร้างชาติที่จะส่งต่อไปถึงนักศึกษาสถาบันการสร้างชาติรุ่นต่อๆไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดครับไม่มีวันเลิกครับเพื่อที่เราจะได้สิ่งที่ร่วมกันคือประเทศไทยนะครับเป็นเมืองหลวงของ Wellness ให้ทุกคนในประเทศไทยเรามีสุขสภาพโดยเริ่มต้นที่องค์กรต่างๆครับอยากจะเชิญชวนครับท่านผู้นำองค์กรครับ หรือท่านที่เป็นประธานฝ่ายบริหารองค์กรต่างๆมาร่วมงานกับเราครับมาร่วมงานเพื่อที่เราจะได้สรรสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นอย่างมีความสุขครับและร่วมกันเพื่อจะสรรสร้างผลผลิตประเทศไทยให้นำขจรไกลไปทั่วโลกขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าสุขสภาพหรือ wellness ของทุกคนในสังคมมาร่วมกันในโครงการ ดับเบิลยู ซี เอ็น บี ขณะเดียวกันก็อยากจะเชิญชวนด้วยครับถ้าท่านมีเวลาและท่านเห็นความสำคัญอันนี้ท่านมาเรียนในหลักสูตรของเราเราจะสอนแสดงสอนให้ทำ มีการปฏิบัติการอะไรอย่างครบวงจรเพื่อที่จะนำไปใช้งานได้จริงเลยครับอันนั้นก็เป็นหลักสูตรผู้นำผู้ประกอบการ Wellness เพื่อการสร้างชาติครับ